ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ Fabby rewiew ไปแล้วนะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาเป็นตัว Fabby Look นะครับ เกี่ยวกับปรับสีทรงผมนะครับเดี๋ยววันนี้ลองโหลดแล้วก็เล่นให้ดูนะครับผมโหลดแล้ว ทีนี้วิธีใช้งานง่ายๆครับ เปิดมาแล้วก็เลือกได้เลยนะครับปุ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นกล้องนะครับ สามารถเลือกสีได้ มีสีหลายสีนะครับ แต่ว่าสีมันเหมือนนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่ดูสิ เยเดอเท่ไหมฮะ เท่ไหมฮะ แจ่มแมวเลยครับ ง่ายๆครับ แค่นั้นครับ แล้วก็ลองถ่าย สมมติสีเขียวแล้วกัน เหมือนโจ๊กเกอร์ดิ ไม่เอาไม่เท่แล้วสีนี้ 1 2 3เสร็จแล้วครับ บันทึก เรียบร้อยเอาไปดู นี่ครับ เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วครับ เจ๋งไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองเลือกรูปจากอัลบั้มนะครับ ดูซิว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับ เอารูปที่ถ่ายแบบ เห็นสีผมสวยๆครับเอารูปน้องสาวผมแล้วกันนะครับปึ๊บ เดี๋ยวลองดู โอ้โห เหมือนจัดเลยครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ แต่บางอันมันก็ขอบ มันก็ไม่ได้คมมากนะ มันก็ยังติดดำๆอยู่ ถ้าเป็นสีที่มันใกล้เคียงกับสีดำอ่ะ มันจะสวยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แยกไม่ออกเลย แยกไม่ออกเลยครับอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ บันทึก เป็นโจ๊กเกอร์เลย โอเคครับ เดี๋ยวลองเปิดดู นี่ครับ โอ้โห แจ่มแมวครับเพื่อนๆ ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดูครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ